ให้พี่น้องเบิ่งลูกสาว ตื่นก่อน ตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งเฝ้าแม่จังซี่คุมื้อคุมื้อพี่น้อง มืดปานใดก็คลานออกมาสิไฟ สบายดี อ้าอีหลาสบายดีงามๆลูกอ่ะสบายดีงามๆลูกสบายดีก่อนลูก เอออีหลาสบายดีไหมอ่ะสบายดีไหมลูก นั่งเฝ้าแม่คุมื้อคุมื้อพี่น้องแนวนี้ มานั่งจังซี่แหละ นั่งวนคลานวนอยู่นี่ คันหนึ่งก็จับนั่นจับนี่แม่ให้ ให้ก็เปลี่ยนใหม่เออไอ้นี่ เอ้ยเฮ็ดยิ้มหวานเบิ่งลูกยิ้มหวานเบิ่ง เอ้ยยิ้มหวาน <laughs> เฮ็ดหน้ามิ้นเฮ็ดหน้ามิ้น เฮ็ดหน้ามิ้นก่อนลูกเฮ็ดหน้ามิ้น เอาเฮ็ดมาทางนี้ติลูกปิดหน้าทางนี้ลูก นั่งอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง กูมือกูมือ การเฝ้าแม่ เฝ้าแม่เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้า เก่งแท้ว่า อยากของแม่เก่งแท้ว่า เออ นึ่งข้าวยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง อีแม่ไปรดสวน เฮ้ ไขประตูเบิ่งหะ
ไขตู้ไขตู้ก่อน
จั่งสิแจ้ง
ไขตู้ก่อนเมียนบนนอนก่อนบนนอนมานี่
อู้ยเจ้าไปไสมาลูก ใส่เสื้องามเนาะ
สบายดีนะลูกสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีเบิ่งค่ะ
เอาสบายดีก่อนสบายดีเอาบ่ แม่บอกให้กินได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเออ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอาอาป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อเอาเฮ็ดสบายดีก่อนลูก สบายดี
อ่ะเฮ็ดเด้อ
เอาสบายดีเอ
ให้กินนม
อ
ไปไปกินนมไป
อ่าอยากจะกินนมกันเยี่ยมก่อนลูกเยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อนบ่เยี่ยมเยี่ยมงามๆก่อนลูก
อันนี้งามๆ
บ่ให้เยี่ยมงามๆ เยี่ยมงามๆเยี่ยมงามๆเอาถูกเอาก่อนสันถูกเอาก่อน เออเยี่ยมงาม เยี่ยมเยี่ยมงามๆลูก เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมิ้นก่อนเฮ็ดมิ้นขี่ก่อน เฮ็ดหน้ามิ้นก่อนเฮ็ดหน้ามิ้นก่อน ทางเอา
เฮ็ดหน้ามิ้นก่อนดู
แม่บ่ให้ เฮ็ดหน้ามิ้นก่อนเฮ็ดหน้ามิ้นก่อน เออเยี่ยมงามๆก่อนเยี่ยมงามๆก่อน เอาเยี่ยมามก่อน
บ่มี
ทุเอากันค่ะทุเอาเออยิ้มงาม
บ่มีอารมณ์ยิ้มอยากแห้ง
ๆอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะยิ้ม ไปไปไปโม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  ไปโมเด้ออ่ะไปโมก่อน
เอาหมกก่อนดุ
เอาโมก่อนเออ
หมู
ยิ้มงามก่อน ยิ้มเออเออโมดงลูกโมดง
หมูก่อนดุ
ไอ
หมูเออ
เอออ่ะยิ้ม ยิ้มอีกยิ้มอันบาน ยิ้มเฮ็ดเม้นขี้แน่ดอก
อันนี้ยิ้มนะ
อยากให้เองเออ
อยากแห้งใส่ปาน อยากแห้งบ่ลูก อืม เอ้ย หน้ากะฮัก ดังกะฮัก สายป่านเอ้ย อันนี้ เฮาบ่ได้ลงคลิปได้มื้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้สายป่าน สิต้มเส้นต้มเส้นเหมือนกันให้มันเอา ให้สายป่านกินต้มเส้นมื้อนี้ เจ็บมดลูกเนาะพี่น้อง เจ็บท้องหน่อยหั้นแหละย่างหลาย ประมาณมันย่างหลายเนาะ แบบว่า บ่ได้คือครูจ้อยได้พี่น้องครูจ้อยยังว่า เพิ่นแข็งแรงเพิ่นแบกกระสอบข้าวพู้นเนาะแม่เนาะเฮ็ดเวียกหนักแบก แบกแนวหนักๆหั้นน่ะเฮ็ดแนวหนักๆเพิ่นก็เลยเป็นอันนี้ข้อยน่ะย่างซื่อๆมีแต่ย่างแบบว่าย่างจอกๆแจ๊กๆจริงๆอะมันเจ็บตั้งแต่มื้อหลายมื้อแล้ว เจ็บแล้วก็เซาหั้นนะพี่น้องเจ็บน้อยหนึ่งแล้วก็เซาเซาแล้วก็ย่างเลยไปเลยมันโลดเจ็บแรง
จังซั้นแหละข้อยก็เจ็บจังซั้น
เจ็บแรงบัดนี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้พักผ่อนเฮ็ดเวียกแบบว่ายืนกับก้มยืนก้มเฮ็ดนานี่ก็คือกันเจ็บแรง
เจ็บย่างจอกๆแจ๊กๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหล้วพี่น้อง มันหัดมันก็เป็น
อืมอยู่กรรมบ่ได้
เอิ้นว่าอยู่กำบ่ได้
<laughs>
บ่เกี่ยวหรอก
อืม
แม่หญิงเป็นเบิดมีลูกแล้วบ่จัก เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวให้สายป่านก่อน ให้สายป่านกินนมก่อน อันนี้เสื้อน้าบ่าวเด้อพี่น้องเสื้อน้าบ่าวสุกเอาให้เพิ่นมาแจกหั้นเด้ป้าอยู่ทางอันนั้นต่างประเทศแจก น้าบ่าวก็เลยซื้อให้หลานตัวหนึ่ง ขอบใจหลายๆเด้อสองตัวเนาะ
อืม
เอามาให้หลานสองตัวเนาะสายป่านได้มีเสื้อแขนยาวนุ่งแน่
ก็ได้นุ่งเสื้อแขนยาวนุ่ม
เออ
<laughs> ขอบคุณขอบใจหลายๆ
ขอบใจทาง
เออ
ป้าเด้อที่ อ่าซื้อมาแจกเนาะ
อืม
ป้าจากประเทศหยังแหละพี่น้อง
อยู่อิหยัง
จื่อบ่ได้
เมืองนอก
ไปนี่ก่อน นี่พี่น้อง ต้มเส้น สายป่านมักกินเนาะ แต่ว่าต้มใส่หมู แล้วก็ใส่ไข่นำเนาะ นี่ พอให้สายป่านกินไข่ ได้กินไข่ว่าซะซะ เดี๋ยวนี้เราก็เซาต้มเออเซายำข้าวให้สายป่านแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่ต้มเอา เอาหยังหยังใส่เอา อ๋อเดี๋ยวสิปรุง ใส่ปาก มันอยู่ใต้ อ่าแมงจีซแมงซอดพี่น้องอืม เดี๋ยวเราเฮ็ดกับข้าวแล้วเราสิคั่วแมงซอดเนาะ แมงซอดน้องชายไต่เมื่อคืนนี้ ไต่บักหลายมันหนึ่งพี่น้องแบ่งให้เรือนปีใหม่นำแหน่เกือบครึ่งหนึ่ง ความว่ามันได้หลายอู้อู้ นี่เฮ็ดอ้อมเนาะ เฮ็ดกับข้าวใส่ป่านแล้วก็เฮ็ดกับข้าว ใหญ่ก่อน อืมอ่อมหมู นี่พี่น้อง แมงซอน อ๋อ ไต่ไปแล้วก็ให้เพิ่นบินลงสามเนาะพี่น้อง นี่แหลบหลายมันหนึ่งครึ่งสาม ไหน สายป่านสอแม่บ่ลูก จะสอแม่บ่ เอาเป็นอีหยัง หึ เป็นอีหยังจังหน่อยแม่พามัมเนาะ เนาะมัมบ่ มัมบ่เบิ่ง มัมบ่เบิ่ง มัมบ่ มัมบ่ลูกมัมบ่ มัม มัมบ่เบิ่ง อารมณ์บ่จอยมื้อนี้ มัม มัม ปะออกไปเบิ่ง ปะ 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 มัม มัมปะมัม มัม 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 บอกไว้แค่
Mem.
มัม อ่ะป่าป่าป่ามามามาบ่ายโอ้จุจ้าจ้าจะบายดีโอ้จุที่เตียงตะบาเอ๊ะอะลูกเท้าที่เตียงแถวบ้านขี้หมวกไรพี่น้องเอ้ยมันคืนนี้ใส่เสื้อบาง บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนอนขี้หมวกใด อ่ามัม มัม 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 ปะ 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 เป็นแต่ซองครับมัมกับปะ สัตว์นี่คันเอิ้นแม่ฮะแบแบปะปะ เอิ้นแม่ฮะเอิ้นแม่บ่ชัดเอิ้นแม่เบิ่ง เอิ้นแม่เบิ่งดู เอิ้นแม่เบิ่งดู แม่ อ้าว มาเสร็จกับข้าวก่อนพี่น้อง
อ่ะยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อน
จะหายมาบ่ลูก
เออ เออหายมา นั่งลงอินดี้นั่งลงเออ เอายิ้มเออยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อน อ่ะ นั่งลงอินดี้อย่าสิเข้ามาเด้อยิ้มก่อนลูก
ยิ้มงาม
ยิ้มงามก่อน เออเอาถูแน่ลูกถูแน่
หายมา
เอออ่ะ เออยิ้มบ้านแน่ลูก
มา
ยิ้มบ้านแน่ แม่สิให้กินได้ค่ะ แม่บ่ให้กินได้คันบ่ยิ้มบานอ่ะยิ้มลูกยิ้ม ยิ้ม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  เอามัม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  มาเป็นแนมนำมาอ่ะยิ้ม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ อ่ะยิ้มแน่ติ
เงียบ
ยิ้ม
ยิ้มงามๆนะลูก
ยิ้มงามๆแน่
ต้มเส้นให้สายป่านกิน
อ่ะยิ้มหนึ่งยิ้ม
ยิ้มงามๆลูก
ยิ้มงาม
ใส่ไข่ใส่หมูแล้วก็ใส่ผัก
อ่ะลูกอ่ะ
อันน่ะ ผักตำนิ เอาออกในเครือมันค่ะมันสิไปฆ่าคอ บ่ได้ผักอัน บ่ได้ผักให้มันหมุนปานใด
อ่ะลูกอ่ะ
แซ่บบ่ลูกอืมมัม
มัม
เอิ้นพ่อแม่ป้าลุงนะลูก แม่ป้าลุงมัมกับสายป่านเด้อสิลูก สายป่านมัมต้มเส้นโอเค <laughs> โอ้ดูดเก่า เมื่อกี้ยังจักเนาะว่าเป็นเส้นเนาะให้ดูดเบิดบ่ค่ะ โอ้ดูดเข้าซื่อ เอาเบิ่งค่ะ โอ้ อืมพูด
อีพ่อไปใช้ทำไม
โอ
ไป้เอาน้ำ
ไปข้าม
ฮะ
ไปนำข้ามฮะ
อืม
แล้วก็ไป
โอ้ยเราก็ไปผู้เดียวดังหันแหละกูหยันว่าเราสิเอาหินมาเด้อไอ้บ่จ้าเราเอา เราเอาโดดไป
เอาอย่าเฮ็ดได้นั่นติลูก
โดดไทยเอามา
อ้าว คือสิแสบแห้งเนาะลูกเนาะ สายป่านกินข้าว
หยันว่าหินบ่พอแล้วเราก็สิเอาหินมาเด้อ เอาอุ้ยใส่น้ำมาเด้อมันอยากไปตรง อะอะ อะเออ <laughs> อยากเข้าตา
เก่งเด้อกินเส้นก็เป็นนะ เอ้า
<laughs> ตาอยู่คอตัวหนึ่งยังอยู่ปากตายเลยลูก
ยำเลยติลูก โอ้หลุดเขาเสย โอ้ ซักกันมันนี่แม่ เอาเส้นยาวลายซะ โอ้ย โอ้ตอนสีน มันบ่มุนตอนสีนฮะ ผักแล้วมันก็ติดกันผ้ามันบ่เข้า แซ่บบ่ลูก อืม
ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
ยิ้มงามๆ
ยิ้มงามแน่
เอ้าอิ่มแล้วบ่ลูก
อีกแล้วบ่อันจะมาเป็นแนวนี้อ่ะ ฮะ
อิ่มแล้วบ่ ไปให้สายป่านกินก่อนเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง กินบ่หลายปานใดมื้อนี้ เพิ่นกินนุ่มเลยเดะ กินน้ำลูกกินน้ำดีๆ นี่ อิ่มละ เอ้า เด่นน้ำ
พังพังพังแม่สิเบ้าพัง
น้ำตา
พังพังหัน
โดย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 
หันหัน หันหันเบิ่งหนูมันมาแต่ผู้ด่าหนูหันเด็กไปได้เบิ่งแน่หนู หนูใหญ่
บ๊ายบายนะลูก
หนูใหญ่ฮะ
บ๊ายบาย
เอาบายบายแน่ลูกเออ
คุณเวลาที่มา
บ๊าย
บายบาย
เบิ่งเด้อสิเด็
บายนะ บ๊ายบายนะจ้าบ๊ายบายนะจ้า
เอ
บ๊ายบาย
อหนูเด้อลูกเด้อพังพังแม่เบ้าพังพังแม่สิเบ้าหนูน่ะพังพัง
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เออน้ำตามันย้อยหัดอยากพัก โอ้ พังพังพังสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาบ๊ายบาย
ขอขอบใจได้ๆเออที่เขามาติดตาม
บ๊ายบายบ๊ายบา ย บ๊ายบา ยเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
ที่เขามาเบิ่งว่าสิ
บ๊ายบายเห็นไหม
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายเอาบ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบายน้ำตา
ย
<laughs> น้ำตามัน
น้ำตาหย่อยปอกปอก
พัง
สายป่าน
เอออย่าอยากได้หนูบ่ดุบ่เออบายบายแน่ลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เอาบายบายก่อนเออบายบาย
วาย
<laughs> เออบายบายก่อนลูก
วาย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเว้ย